ห้า ข้อสังเกตจากเกมลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลกลับมาเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งเหนือแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ ยุติสถิติพ่ายสี่เกมรวด และนี่คือ ห้า สิ่งที่ทีมของอาร์เนอร์ชล็อตจะต้องเรียนรู้จากเกมดังกล่าว หนึ่ง การเพรสซิ่งของตัวรุกหยุดบอลยาว หลายคนชี้ไปที่แอสตันวิลล่าไม่ได้เล่นบอลโยนใส่ลิเวอร์พูล แต่การเพรสซิ่งของตัวรุกไม่ว่าจะเป็นคักโป เอกิติเก ซาลาและโดยเฉพาะโดมินิกโซบอสไลมีส่วนสำคัญที่ทำให้วิลล่าเล่นบอลยาวได้ยาก โดยเฉพาะกดดันให้เอมี่มาร์ติเนสผิดพลาดหลายครั้ง สอง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ต้องการความต่อเนื่อง นัดนี้น่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของแม็กกาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลเขามีปัญหาการบาดเจ็บ และสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่การได้เล่นในคาราบาวคัพและต่อเนื่องในเกมนี้ทำให้แฟนลิเวอร์พูลกลับมาเห็นการเล่นในระดับสูงของกองกลางอาร์เจนตินาอีกครั้ง สาม โรเบิร์ตสันยังควรเป็นตัวจริง แฟนบอลหงส์โล่งอกตั้งแต่เห็นรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริง ซึ่งต้องยอมรับว่ามิลอส เคอร์เคส ยังช่วยเกมรับและสมดุลเกมไม่ดีเท่ากับแอนดี้โรเบิร์ตสัน และจนกว่าฟูลแบ็กฮังการีจะปรับตัวได้ร็อบโบยังทำให้แฟนบอลสบายใจกว่า สี่ ซาลายังมีเขี้ยวเล็บ แม้จะทำประตูได้จากความผิดพลาดของมาร์ติเนส แต่การคิดเร็วยิงเร็วรวมถึงการมีส่วนร่วมกับเกมในหลายๆจังหวะ ซาลาแซงสถิติการมีส่วนร่วมประตูกับแอสซิสต์ของเวนรูนี่ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมา และน่าจะทำคลายความกดดันไปได้มาก ห้า มามาดาชลิวีมีของ แม้เรื่องออกบอลจะเป็นรองอลิสซงเบเกอร์ แต่การเซฟประตูปฏิกิริยาของเขายังมีส่วนสำคัญให้หงแดงเก็บสามแต้มในเกมนี้ แม้จะเป็นมือสองแต่นี่คือคลีนชีทสำคัญที่น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้รักษาประตูรายนี้